เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เมื่อวานอาจารย์เราก็บอกว่าเป็นการหยุดยิงนับอาวุธ ปรากฏว่าจริง ล่าสุด อิสราเอลยังโจมตีคลังอาวุธอยู่คุณผู้ฟังโจมตีเข้าไปในฮิซบอลเลาะห์หลังจากประกาศหยุดยิง เปิดสายไปที่อาจารย์ศราวุฒิ อารีย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ศราวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับคุณว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง
อาจารย์ครับ ตกลงแล้วหยุดยิงจริงไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าดูจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะเขาก็ประกาศนะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการลงนามทำข้อตกลงหยุดยิงนะครับอิสราเอลก็ตกลงเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ ครับ
นะแล้วก็ทางกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เนี่ยก็ผ่านรัฐบาลเลบานอนนะครับก็ก็มีการทำข้อตกลงกันนะเพียงแต่ว่ามันก็เหมือนกับ สถานการณ์ในปี สองพันหก นะฮะคุณวาดครับ
ครับ
ก็มีการทำข้อตกลงกันอย่างนี้นะฮะแต่ว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลการการประจำการอยู่ทางภาคใต้ของของเลบานอนเนี่ยก็ยังไม่ได้หมดไปทันทีนะฮะกว่าที่จะหมดตอนช่วงปี สองพันหก เนี่ยนะประมาณสี่สัปดาห์นู่นแหละครับ
อือฮึครับอาจารย์
กว่ากว่าที่อิสราเอลจะถอนตัวออกไปจากภาคของเลบานอนหรือชายแดนของประเทศเลบานอนเนี่ยนะฮะโอ้ใช้เวลาสี่สัปดาห์นะครับทีนี้ในข้อตกลงเนี่ยเอ่อมันกำหนดกรอบเวลาในการเจรจาประมาณหกสิบวัน
อืม ครับ ครับ
หรือสองเดือน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องไม่แปลกนะครับคุณวาดครับสถานการณ์ในขณะนี้ยังเปราะบางอยู่
พอดีกันเลย อืม
นะคือเรายังยังไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้นะว่าว่าการสู้รบการเผชิญหน้ามันมันจะกลับมาอีกหรือไม่นะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะเหมือนกับข้อตกลงที่ทำกันเมื่อปี
ครับ
สองพันหก
ครับ
นะครับ
ครับ อาจารย์ครับ คือเมื่อวานนี้ก็ถามสำหรับหลาย ๆ ท่านก็ติดตาม เพราะว่า มันเป็นผลที่ต่อเนื่องมายาวนาน แล้วก็เป็นภูมิรัฐศาสตร์โลก ความตึงเครียดที่ประกอบกันไปทั้งโลก อาจารย์ครับ เห็นว่ารัสเซียทูเดย์ก็บอกว่าเป็นการหยุดยิงเช็คสต็อกอาวุธ และเผอิญวันนี้ผมเช็คข่าวมันมีข่าวรายงานบอกว่าอิสราเอลเนี่ยโจมตีเข้าไปในโกดังเก็บจรวดของฮิสบุลเลาะห์หลังจากแค่วันเดียวที่ประกาศหยุดยิงที่สักครู่เนี่ยวันเดียว ก็ยังโจมตีอยู่เลยปะปลายหรืออาจารย์มองว่ามันมันเป็นลูกลูกกระชอกหรือมันยังไงอาจารย์ครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยทางอิสราเอลเองก็คงปฏิบัติการทางทหารอยู่แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยนะฮะ
อ่า
แล้วจริงๆแล้วเขาก็วางเงื่อนไขไว้เราเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะปฏิบัติการทางทางการทหารเมื่อใดก็ตามที่เขาเห็นว่า มันมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของฮิซบุลอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะในข้อตกลงหยุดยิงนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นข้อหนึ่งที่
ครับ อ๋อ ครับ
ที่นัก วิชาการก็ออกมาพูดนะครับว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันก็ยังทำให้
ครับ
เรานิ่งนอนใจไม่ได้ว่าสงครามความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายเนี่ยมันจะมันตื้นแค่ไหนนะครับ
อือฮึครับอาจารย์ครับอันนั้นอิสราเอลแน่นอนฮิสบุลเลาะห์ก็ยันอยู่ตรงนั้นและในกาซาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ในกาซาหลายคนก็ออกมาพูดนะครับว่า ทำข้อตกลงหยุดยิงที่มันเกิดขึ้นในเลบานอนเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ความตึงเครียดที่มันลดน้อยถอยลงหรืออาจจะนำไปสู่การทำข้อตกลงใน
อืม
ดินแดนฉนวนกาซานะแต่ว่า
ครับ
ในอีกทางหนึ่งผมก็คิดว่าสองสนามสมรภูมินี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
อือฮึ
นะครับสมรภูมิของเลบานอนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นการเผชิญหน้า
ครับ
ก็คือเลบานอนกับประเทศอิสราเอล
อิสราเอล ครับ
นะครับสถานการณ์การเผชิญหน้าอย่างนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลุกบานปลาย นะฮะแล้วอาจจะกลายเป็นเป็นสงครามใหญ่ที่ท้ายที่สุดเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อมหาอำนาจ
อือฮึ อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกา
ฮะ
นะครับที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามตรงนี้เพราะฉะนั้นมหาอำนาจฝ่ายต่างๆเนี่ยจึงไม่ต้องการเห็น การขยายเกิดขึ้นในเลบานอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝรั่งเศสด้วยเพราะว่าเป็นเจ้าอาณานิคมและมีผลประโยชน์ผูกติดอยู่กับในประเทศเลบานอนค่อนข้างสูงนะฮะแตกต่างจากกรณีของกาซานั้นเนี่ยเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ยึดครองกับผู้ถูกยึดครอง
ครับ
สถานะไม่เท่าเทียมกัน
อืมอืม
นะครับเห็นได้ว่ามหาอำนาจเองอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่เคย กดดันอิสราเอลอย่างจริงจังนะฮะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะพูดถึงเรื่องมนุษยธรรมแต่ว่าในอีกทางหนึ่งก็ส่งอาวุธอะไรต่างๆให้กับอิสราเอลในกรณีของการเนี่ยมันก็จะยากนะฮะในการที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในช่วงปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยภูมิศาสตร์ของกาซามันปรับเปลี่ยนไปเยอะมากในรอฟะเองเนี่ยก็มีทหารของอิสราเอลประจำการอยู่เต็มไปหมด
อือฮึ ครับ ครับ
นะที่เรียกว่าฟิลาเดลเฟียคอริดอร์เนี่ยนะฮะก็จะมีกองทัพของอิสราเอลที่เข้าไปประจำการยึดครองพื้นที่เอาไว้ในขณะเหนือเนี่ยอิสราเอลกำลังกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ไปให้หมด
อืม ฮะ อืม
นะให้ไปอยู่ทางใต้เพื่อที่จะทำให้พื้นนี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ปิด
อือฮึ
นะไม่ให้ส่งอันไม่ให้ส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเข้าไปเลยตอนนี้ห้า ห้าสิบกว่าวันแล้ว
ครับ
นะครับที่ประชาชนกาซาภาคเหนือเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นั่นและกำลังถูกกวาดล้างอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับแล้วในสภาวะอย่างนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าเนทันยาฮูคงไม่ปรับเปลี่ยนแผน
อือฮึ อืม
นะคงไม่ต้องการที่จะไปหยุดสงครามในดินแดนที่ตัวเองได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะหยุดเนี่ยมันมันน้อยมากนะฮะแต่ว่า
อืม โอ้โฮ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทรัมป์นะฮะตอนนี้โจไบเดนก็คงไม่สามารถที่จะไปกดดันอิสราเอลได้แล้วนะครับอยู่ที่ทรัมป์ครับว่าทรัมป์จะมีนโยบายอย่างไรนะเพราะว่า
ฮะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ต้องมา มากลับมาสู่การตั้งคำถามนะว่าเฮ้ยเวลามันหยุดทำข้อตกลงหยุดยิงในตะวันออกกลางจบลงหรือลดลดความตึงเครียดลงหรือไม่นะผมคิดว่ามันคงยังไม่นะครับถึงแม้ว่าอิสราเอลกับฮิซบุลลอฮ์จะไม่เผชิญหน้ากันอีกต่อไปเนี่ยแต่ว่ารากปัญหาของความขัดแย้งในตะวันออกกลางดำรงอยู่นั่นก็คือประเด็นปัญหาปาเลสไตน์
อืม อืม ครับ
และประเด็นนี้เนี่ยมันคือศูนย์ขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางตลอดหนึ่งปีหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมานะฮะเราอย่าลืมว่าฮูซี่ก็ยังอยู่กองกำลังติดอาวุธในอิรักและซีเรียถึงอิทธิพลของฮิซบุลในซีเรียเนี่ยก็ยังดำรงอยู่
อืม ครับ ฮะ ครับ
นะการเผชิญหน้ากันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยก็ยังยังยังมีอยู่นะเพราะว่าอิหร่านก็ยังไม่ได้ตอบโต้อิสราเอลหลังจากอิสราเอลเอาคืนเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ยังไม่ยังไม่กลับไปสู่ปกตินะครับ
อือฮึ ครับ ครับอาจารย์ครับเราทราบตั้งแต่เกิดศึกในกาซาสงครามในกาซาเนี่ยว่าแน่นอนมันทำให้ชาติมุสลิมในที่นั่นเนี่ยก็ก็ต้องชะงักใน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 ทิศทางสันติภาพที่กำลังจะเดินไปหรือว่าการคืนดีกันระหว่างซาอุกับอิสราเอลหรือว่าแม้แต่อย่างที่เราทราบว่าแม้แต่อิหร่านกับซาอุที่มีจีนเชื่อมันทำให้ทุกอย่างมันชะงักไปพอสมควรเพราะว่ายังไงปาเลสไตน์ก็เป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกันเขาคงทิ้งปาเลสไตน์ไม่ได้จริงๆถ้ามองข้ามเรื่องนี้ไปได้หรือว่าไม่เกิดเรื่องนี้ทุกอย่างมันอาจจะเดินหน้าไปได้เร็วกว่านี้อย่างที่อาจารย์สราวุธเคยสรุปให้เราฟังตลอดมาทีนี้อาจารย์ก็เพิ่งพูดคราวที่แล้วว่าทรัมป์ก็ค้าขายอยู่กับซาอุแต่ขณะเดียวกันก็ ก็แน่นอนว่าเขาก็ เขาก็ใกล้ชิดอยู่กับมีญาติเลยเป็นยิวอย่างที่เราก็ทราบลูกเขยใดๆก็ตามดังนั้นเนี่ย ทิศทางต่อไปเนี่ยมันจะยังไงคือหมายความว่าคือแน่นอนซาอุเขาก็คงไม่ทิ้งปาเลสไตน์ไปซะเด็ดขาดแต่ว่าเขาก็กำลังพัฒนาประเทศเขาต่อไปใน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 ภาคต่อไปเวอร์ชันต่อไปทีนี้ทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อระหว่างภูมิรัฐศาสตร์บริเวณนั้นครับอาจารย์
ครับคือตอนนี้ทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีอยู่ไม่กี่ทางเลือกในการที่ทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประโยชน์กับสหรัฐอเมริกาคือคือต้องสหรัฐเนี่ยขณะนี้เนี่ยจุดโฟกัสสำคัญก็คือจีน นะครับคือต้องพยายามที่จะปิดกั้นจีนลดอิทธิพลของจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยวิธีการหนึ่งของทรัมป์นะที่จะสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็คือการเอาซาอุดิอาระเบียเนี่ยกลับมาเป็นพันธมิตรกับอิสราเอลนั่นนั่นคือวิธีการของทรัมป์ตั้งแต่ยุค
ครับ ฮะ อืม ฮะ
หนึ่งจุดศูนย์
ครับ
ในการที่ให้รัฐอาหรับเนี่ยกลับมาสัมพันธ์กับกับอิสราเอลเนี่ยนะฮะ
อืม
มันมีเป้าหมายอยู่สองเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือการทำให้เกิดพันธมิตรที่
อืม
ที่คอยสกัดกั้นภัยคุกคามจากประเทศอิหร่าน
ครับ
อันนี้ประการหนึ่งที่สำคัญในยุคนั้นเนี่ยนะฮะ แต่ว่าหนึ่งก็คือการการลดอิทธิพลของจีนในภูมิภาคตะวันออกกลางอันนี้วิธีการของสหรัฐอเมริกาในยุคทรัมป์
อืม
หนึ่งจุดศูนย์ พอมายุคนี้เนี่ยผมคิดว่าทรัมป์ก็พยายามที่จะผลักดันสานต่อนโยบายของเขา
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าเป้าหมายใหญ่กว่านั้นก็คือว่า จะเอาซาอุดิอาระเบียเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอลนะฮะเพื่อเพื่อที่จะแก้ปัญหาหลายอย่างนะปัญหาหนึ่งก็คือในยุคของทรัมป์เนี่ยนะฮะไม่ต้องการเห็นสงครามใหญ่เกิดขึ้นอันจะทำให้สหรัฐอเมริกาต้องเข้ามา
อืม
เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนอิสราเอล
อิสราเอลอืม
หรือเข้ามาทุ่ม
สรรพกำลังเงินทองครับครับ
ทรัพย์ทรัพย์สรรพกำลังทุกอย่างเนี่ยมา
ครับ
มาทุ่มกับกิจการในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นทรัมป์ไม่ต้องการเห็นภาพนี้นะเพราะฉะนั้น
อืม
วิธีเดียววิธีการเดียวก็คือว่า เอาเรื่องของซาอุดิอาระเบียกับอิสราเอลเนี่ย
ครับ
มาต่อรองเกี่ยวกับความสงบที่จะเกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์
ฮะ
นะอันนี้ขึ้นอยู่กับอิสราเอลว่าอิสราเอลจะจะยอมหรือไม่ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทรัมป์ก็คงจะต้องพยายามที่จะ
อืม
ดูทิศทางว่าจะเดินไปทางไหน
อือฮึ ฮึ
นะมันมีอยู่สองทิศทางหนึ่งเนี่ยก็คงจะต้องเดินตามนโยบาย ของกลุ่มประเทศในโลกอาหรับที่ปรับเปลี่ยนไปในระยะหลัง
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียมองภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างไร แล้วจะสามารถชี้ชวนทรัมป์ได้หรือไม่เนี่ยอันนั้นเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมันจะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์การเมืองของภูมิภาคตะวันออกกลางหรือว่าทรัมป์เดินตามเกมของอิสราเอลนะปกป้องอิสราเอลแล้วก็
อืม ฮะ อืม ฮึฮึ
เชื่อตามนโยบายของอิสราเอลในภูมิภาคตะวันออกกลาง
เข้าใจอืม
ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหภูมิภาคตะวันออกกลางจะกลายเป็น
ก็เละอ่ะอือฮึ
จะลุกเป็นไฟ
ครับใช่
นะโดยเฉพาะยิ่งการเผชิญหน้ากันระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย
ฮะ ห้าครับ
นะฮะ
ครับอาจารย์ครับคือเราเนี่ยติดตามเรื่องนี้มาจนเราเราเห็นแล้วว่าโค้งเนี้ยเชื่อคุณทรัมป์ไปซะทั้งหมดที่เขาหาเสียงเนี่ยก็รู้ว่าในเวลาเอามาปฏิบัติจริงกับตอนหาเสียงเนี่ยมันไม่เป๊ะต่อกันคือคุณทรัมป์เคยบอกว่าจะยุติสงครามคือโค้งสุดท้ายทุกคนก็แย่งชิงเพื่อจะได้เป็นประธานาธิบดีก็จะยุติสงครามกันทุกคนนะฮะเพราะว่าเสียงมากเสียงน้อยก็สู้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คือ ถ้าจะมองว่า two state solution ที่จะเกิดกับปาเลสไตน์มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วหรือว่ามันยังพอมีโอกาสครับอาจารย์
Two State Solution เนี่ยพูดแบบตรงไปตรงมาเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ
นั่นน่ะสิ
ประเด็นก็คือว่า อาณาอาณาเขตของรัฐปาเลสไตน์มันจะอยู่ตรงไหน
ฮะ
คือคือถ้าเราไปกางแผนที่ดูเนี่ยในเวสต์แบงค์เนี่ยมันเต็มไปเต็มไปด้วย นิคมชาวยิว
เข้าไปแล้วเยอะแยะอย่าง
ดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยก็เละตุ้มเป๊ะอย่างที่เราเห็นภาพแล้วก็นาธานยาฮูก็กำลัง
ฮะ
ทำให้พื้นที่ดินแดนกาซาแต่เนี่ยเป็นเขตปิดทางการทหารก็ฝ่ายขวาของอิสราเอลก็ดันเรื่องของการสร้างนิคมชาวยิวใน
อืม
กาซา
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ฮะ ในเวสต์แบงก์ด้วยอืม
ไม่มี
อืม
กาซาไม่มีนะฮะแล้วรัฐอาณารัฐมันจะอยู่ตรงไหนมันจะ two state นั่นได้อย่างไร
อืม ฮะ ตรงไหน <laughs> อยู่ตรง
ในขณะที่
ตอนไหนกี่โมง
เยรูซาเล็มเนี่ย เยรูซาเล็มตะวันออกซึ่งประชาคมระหว่างประเทศเห็นร่วมกันนับตั้งแต่กระบวนการสันติภาพในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม
ครับ
ว่ามันควรที่จะเป็นเมืองหลวงของปาเลสไตน์เพราะว่า
แดนกลาง อืมอืมอืม
เยรูซาเล็มตะวันตกเนี่ยอิสราเอลได้เอาไปแต่ว่าตอนหลังเนี่ย
ครับ แล้วก็
อิสราเอลก็ผ่านกฎหมายนะจากสภาเนเสตรวมเอาเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นเมืองหลวงของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นคำนึงถึงเรื่องนี้เนี่ยโอ้ผมคิดว่าโอ้โห two state solution เนี่ยมัน
มันยังหาไม่เห็นแสงสว่าง
มัน นอกเสียนอกเสียจากว่า จะไล่พวกนิคมชาวยิวจากเวสต์แบงก์ที่ขณะนี้มีมากกว่า เจ็ดแสน คนเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
ออกจากพื้นที่เวสต์แบงก์ทั้งหมด
มัน มันเป็นไปได้ยากเหลือเกินซึ่งถ้าอืม
อย่างนั้นเนี่ยมันมันก็จะพอเป็นไปได้แต่ว่ารัฐบาลของเนทันยาฮูก็บอกกันตลอดว่าไม่มีทาง
ก็ไม่ยอมเด็ดขาด ใช่ถ้าตั้งประเทศขึ้นมาแล้วเขาจะประสานรวมกันได้ไหมเราก็เห็นมาตลอดว่ามันประสานรวมกันไม่ได้แค่ไปโบสถ์ก็ยังทะเลาะกันแทบตายฆ่ากันแทบตายอย่างที่เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์ผมขอถามอีกคำถามหนึ่งเข้าไปในช่วงในช่วงออนไลน์นะครับในช่วงวิทยุมันหมดไปแต่ว่าขออนุญาตถามเลยไปในช่วงออนไลน์คือนโยบายทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเนี่ยเราทราบแล้วเขาเลือกรัฐมนตรีเข้ามาแล้วก็จะผลักดันการขุดน้ำมันหมายความว่าใช้ใช้ใช้น้ำมันที่เป็น
นะฮะ
เป็นเป็นน้ำมันดิบเนี่ยขึ้นมาใช้และแน่นอนไอ้ขบวนการรถไฟฟ้าอะไรยังดำเนินต่อไปกำแพงภาษีอะไรเกิดขึ้นแต่เรื่องน้ำมันเพราะนึกถึงชาติตะวันออกกลางทั้งหมด ตรงนี้มันจะทำให้มันเกิดมันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรในแง่ของของหรือเศรษฐศาสตร์หรือหรืออำนาจค้ำยันอะไรกันยังไงไหมครับอาจารย์
ครับตรงนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเนี่ยคำนึงว่าตนเองจะไม่สามารถที่จะ ขอความสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาได้คือคือตอนหลังเนี่ยประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันในอ่าวเปอร์เซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยเริ่มมองเริ่มมองเห็นแล้วนะว่า
อือฮึ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสหรัฐอเมริกาอาจอาจไม่ได้สนับสนุนตนเองเหมือนในปัจจุบันหรือในอดีตอันเนื่องมาจากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในเรื่องของน้ำมันการขุดเจาะ shale oil อะไรต่างๆ
ครับ
นะครับอันนี้จึงเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ทำให้วันนี้ซาอุดิอาระเบียต้องพยายามที่จะ ยื่นมือไปหารัสเซียหรือจีนมากมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังมองเห็นนะฮะว่าน้ำมันในภูมิภาคตะวันออกกลางของซาอุดิอาระเบียยังมีความสำคัญต่อนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอยู่
อืม ครับ
เพราะว่าถึงแม้สหรัฐอเมริกาไม่พึ่งพิงน้ำมันจากตะวันออกกลางเพราะมีน้ำมันสามารถที่จะขุดเจาะได้ด้วยตัวเอง
อือฮึ
แต่ว่าประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นเกาหลีใต้
อืม ค่ะ
นะฮะญี่ปุ่น
อืม
นะหลายประเทศในเอเชียที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังต้องพึ่งพาน้ำมันจากตะวันออกกลางอยู่ นะเพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐอเมริกายังต้องการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพันธมิตรของตัวเองทั่วโลกด้วยเหตุนี้เองน้ำมันในตะวันออกกลางจึงยังคงความสำคัญอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียทางกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียก็ต้องปรับตัวเรื่องนี้เพราะว่าในอนาคตมันไม่มีความแน่นอนแล้วสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ใช่พันธมิตรที่เป็นเพื่อนแท้เหมือนในอดีตที่รักษาความมั่นคงให้กับ
ครับ อืม
ประเทศตะวันออกกลางเหล่านี้พูดง่ายๆก็คือว่าสูตรสำเร็จเรื่องของน้ำมันและความมั่นคงเนี่ย
ครับ
ที่เคยใช้มาตลอดจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป
ครับ
นะฮะวันนี้สหรัฐอเมริกามีน้ำมันนะฮะก็ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางอีกต่อไปฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มประเทศตะวันออกกลางทราบดีเขาจึงพยายามที่จะปรับตัวเองนะแล้วก็สร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจฝ่ายต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลาง
อ่ะ ครับ
นะครับ
อาจารย์มีการประเมินว่าประเทศไทยเราควรจะ เอายังไงดีกับเรื่องราวเหล่านี้ครับมีคำเตือนอะไรสั้นๆเพื่อว่าเราจะไว้คุยกันต่อในเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางขณะนี้ยังไม่นิ่งนะครับยังไม่ยังไม่
อือฮึ
สามารถบอกได้มันจะกลับไปสู่ภาวะปกติเหมือนก่อนหน้าเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลา
อืม
นะฮะปัญหาปาเลสไตน์ยังไม่ได้รับการแก้ไขการเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลกับ อิหร่านนะยังมีความน่าหวาดกลัวอยู่นะครับแล้วสถานการณ์มันพร้อมที่จะ
ปะทุ
ขยาย
อืม
นะกระจายไปไปทั่วทั่วภูมิภาคที่เรามีผลประโยชน์อยู่
อืม ครับ
นะเราเราเห็นกันหลายครั้งแล้วนะครับว่า
อืม
พอมันเกิดวิกฤตขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าในตะวันออกกลางเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าไทยเราคงจะต้องจับตาตะวันออกกลางต่อไปเพราะว่าเรามีผลประโยชน์อยู่ที่นั่นอย่า
อืม
ละเลยนะฮะแล้วก็ประมาทว่าสถานการณ์มันกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะถ้าเราประมาทอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าพอมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะ
อืม ผิดแน่ อืมอืมอืมตัวไม่ทัน
ผลประโยชน์ของประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณมากครับเราจะไปต่อกันในอนาคตอันใกล้นี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand